นี่เนาะ กินขาหมูต้มเค็ม แล้วก็นี่ สะตอผัดกุ้งนี่ แซ่บบ่ ว่าเสียงอีหยังเนาะ โอ้ยลืมเอาน้ำแต่เดี๋ยว เอาน้ำก่อนน้ำก่อน สลับเปิดน้ำเอาตู้เย็นก่อนเปิดตู้เย็นเอาน้ำก่อน ลาลา วิตามินซี นี่จะหนัง อ้อมคางอ้อมเอว นี่ อาหารของเราวันนี้ก็คือ สะตอผัดกุ้งกับ ขาหมูต้มเค็ม ขาหมูพะโล้นั่นแหละแต่ว่ามาเพิ่มผักกาดดองเข้าไป ถ้าเป็นดูดี เนาะเอามากินกันเลยเฮา นี่กลับกล่องก่อน อึ๊บ ก็ เหี่ยแตกปะ เหี่ยแตกเหี่ยแตน กินวิตามินซีก่อน สดชื่นสดชื่น เอาทิชชู่มาไว้ทาน ใส่กระดูกหมู มื้อนี้ก็กินพะโล้ไปเลยตอนเที่ยงกินอีก ชีวิตนี้คือมีแต่พะโล้แท้ กินกับสะตอ ของมัน ของเลี่ยนเจอกับของเผ็ดๆแซ่บๆ กินผักกาดดองน้ำ ของหมักของดองนี่ก็มักคัก กุ้ง ผัดกับสะตอกุ้งแดงแจ๋เลย
ทีนี้พี่กลับมาเมื่อไหร่เราจะได้ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
ไข่พะโล้ก็ทำเอง แซ่บ มาไหวเพื่อน กินนี่น้ำกัน พะโล้ก็เป็นเนี่ย คันได้รับ <coughs> แหนม เดี๋ยวสิมารีวิวเด้อ เขาว่าก็น่าจะมาส่งพรุ่งนี้ล่ะ ที่อยู่โรงเรียน
พ่อฮะเฮ้ย เกี่ยวปากกันมาแล้วเหรอ ปลอดภัยดีนะ
ที่จริงเขาต้องมาส่งเหมือนนี่ไง
เห็นเขาเรียกหนังสือพิมพ์ไหม เห็นไหม ไม่ ก็เรื่องที่น้องจะไปแข่งระดับชาติไง แล้วลูกเป็นไงบ้าง ผมว่าพรหมจรรย์ยังอยู่ดีนะ
เขาอยู่โทรมาบอกอยู่ มือยังสิมาส่งค่ะนะ เดี๋ยวสิมารีวิวแหนม
เมื่อหายไปครึ่งวัน
ของคุณครูอ๋อยโกสุม
ก็ไม่ได้เอาไป แล้วตอนเช้า
มาเถ่ามา
มาได้ถึงเมื่อไหร่
คะแนนมาหอดข่อยก็รีวิวกินเลย
ไม่
กินสดๆ
เอลี่ พี่บอก
แหนมกับหมูยอเนาะ
หนูต้องไม่บอกใคร
หมูยอน่ะพ่อมักเดี๋ยวเอาไปให้พ่อ
พี่ไม่ได้ไปจริง
ตอนที่หนูมา
เกิมแซ่บค่ะ อ๋อยว่า
คนเราอย่าใกล้ชิด
เฮ็ดเองได้ตอนเฮ็ดเอง พอซื้อ
พ่อก็อยากใกล้ชิดพระเจ้า ไม่รู้จักก็เข้าใกล้นิดละ
ฝากรีวิวด้วยค่ะเพื่อนได้ เลยเพื่อน เดี๋ยวให้มาหอดก่อน มื้อนี้ก็รอเลย มื้อนี้ก็รอหมดมื้อ เขาโทรมาบอกว่าแรงๆว่าขอไปส่งพรุ่งนี้ได้ไหมคะนะ
เอาโทร
ไปว่าได้
พี่ฟังนะ แม่ของลูก เอางี้ได้เรื่องยังไงแล้วพ่อจะโทรมาบอกเฮ้
น้ำแซ่บดี น่าจะเป็นพัสดุจากอ้อยแหละเพราะ ที่เขาส่งที่อยู่โรงเรียนอ่ะมีแค่อ้อย ตอนนั้นเขาส่งที่อยู่บ้านหมด
เป็นผู้หญิงเกิดคำให้เรา
ต้มเส้นผักกระดอง ขาหมู
ไม่เกี่ยวอะไรกับหนู นอนนะ
น้องแอนนี่เบืองพล มาน้องแอนกินข้าว
เรามาที่นี่ทำไมครับ ที่อยู่ที่ภรรยาคุณแจ้งว่าเป็นบ้านผม กุญแจอยู่ในกระเป๋าเธอ
เผ็ดคัก น้องแอนว่าจะแซ่บ
ผู้จัดการบอกว่าเธอเข้ามาหลาย
พี่จิงมากินข้าวพี่จิง กินสตอผัดกุ้งแต่ว่า
เรามาดูว่ามีของขโมยมาแค่ไหน
พริกแกงเผ็ดเผ็ด พริกแกงเผ็ดอันเนี้ยเผ็ดคัก พริกแกงเผ็ด ปักใต้ค่ะนะเผ็ดครับ ไปสนใจแหนมคู่ไอ้กับ ติดต่อคู่ไอ้เลยเด้อเฟซเล่านั่นแหละ ไอ้โกสุม เพิ่นโพสรูปขึ้นทางนี้อยากทันที บ่จะโพสรูปขึ้นอยากกินเนี่ยอยากกินเล่นนะอยากกินแหนมเล่น กินก็บอกพริกสดๆกินกับมันก็แซ่บเนาะ เอาแหนมมาเห็ดข้าวผัดแหนมเนาะ น้องแอนบอก กินดึกแท้ เพิ่งเฮ็ดแล้วน้องแอม เพิ่งทำเสร็จ เฮ็ดว่างประมาณทุ่ม2 ทุ่มนี่แหละทุ่มกว่าๆเฮ้ยเหงื่อแตกเลยกินเผ็ด เหงื่อสัตว์เลย เนี่ย เผ็ด โอ้ยปอกเรียบร้อย ออกเปลือกเรียบร้อย ทานง่าย
สูบบุหรี่หน่อยนะครับ
แต่เผ็ด พริกแกงสุดยอด พี่จริงได้ยังกิน แล้วครับ ไว้ถ้าได้ยังกินอ่อย กินขาหมูกันไป เปื่อยไปเด้อ จะเปื่อยหรือไม่อย่างไร
แม่จะลง ร่างกายอ่อนเพลีย
เปื่อยอยู่นะ
แม่ครับ
หนูที่หาแม่ได้ไหม
มาโรงพยาบาลเขาห้ามเด็กเข้าไปนะ
ฮะ
เดี๋ยวพ่อดูให้แล้วกันนะ
เล็กจะหายไหมคะ
หายสิจ๊ะหาย ทำไมของเรา
เปื่อยอยู่
อะไรบางอย่าง ก่อนจะไปโรงเรียน
เผ็ดครับ
ดูจะไม่ได้กินอะไรเลย
โอเคเนาะ ไปแล้ว กินน้ำกันเผ็ด สุดยอด ที่เหลือกับเขาตู้เย็นละ เผ็ดมากสตอผัดกุ้ง เผ็ดสุด อ้าย